อันนี้เขามาแจกของเนี่ย เขาทำไมแจกไม่เหมือนกัน ไอ้คนนึงก็ได้ไข่ไอ้คนนึงก็ได้ปลากระป๋องเนี่ยทำไมมันทำไมไม่เหมือนกัน
แถบตลาดเขาก็ว่าได้ไข่แผงนึง
อืม
เขาถามบ้านที่หมู่เจ็ดได้ไรได้สี่อย่าง
อืม
ได้ไม่ครบ
หนุ่มเขามาถามว่าเอ้าไม่ได้รับของเขาไงบอกไม่ได้รับ เขาก็เลยมาจดชื่อทีหลังไป ผมก็ยังไม่ได้รับของอะไรเลยจนปัจจุบัน
ให้หรือไม่ให้ก็ไม่ให้เหมือนกันหมดเพราะบ้านฉันเนี่ยพร้อมแค่ในลมรอบขอโทษนะนจัดโน่นเลยสี่วันก่อนนั้นจะยุบ แล้วนี่ก็ยกขึ้นหมดเพราะฉันก็เดินไม่ได้ ฉันไม่ได้อยากกินหรืออยากต้องการแกมันน้อยใจใช่ไหม
แล้วเขาก็ เขาก็จดชื่อเราเราบอกจะเอาสักไหนทีนะทีเดียวทีนี้จดชื่ออย่างเดียวทีเดียวทีนี้นะแล้วเขาก็เอาของมาตั้งไปถ่ายรูป เขาก็เอาไอ้ ถุงไม้ถุงนึง มาตั้งไว้ทั้งหน้าเราเนี่ย แล้วก็ให้เรายกโป้เราก็ยกโป้ ถ่ายพอถ่ายเสร็จแล้ว เขาก็เอากลับคืนไปรถไปถุง แล้วก็ให้เรามาถุง
ผม เป็นสมาชิกสภาเทศบาลครับก็มีประชาชนมาร้องเรียนเรื่องการแจกถุงยังชีพช่วงอุทกภัยน้ำท่วมนะฮะ ก็บางคนก็ได้ ได้ได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้ก็มาร้องทุกข์แล้วผมก็ออกสำรวจให้ ให้ประชาชน ได้รับถุงยังชีพ ก็นำรายชื่อที่สำรวจไปนั้นไปส่งให้ ศูนย์ดำรงธรรมให้ศูนย์ดำรงธรรมตรวจสอบการแจกแจกถุงยังชีพครับ ที่ได้ครบจริงๆงบประมาณ ชุดหนึ่งสี่ร้อยบาทเนี่ยจะมีไข่หนึ่งแผงน้ำหนึ่งแพ็คแล้วก็ข้าวสารห้าโลปลากระป๋องห้ากระป๋อง มาม่าหนึ่งถุงครับที่ที่ครบจริงๆงบสี่ร้อยที่ตั้งซื้อครับ แต่บางเจ้าบางเจ้าก็ได้ ไม่ได้ไข่ครับขาดไข่เป็นหนึ่งแผง นะ แต่ละเจ้าไม่เหมือนกัน ที่สำรวจเข้าไปในหลายพันครัวเรือนที่ยังไม่ได้ครับ ไอ้ที่ได้มันก็ครบบ้างไม่ครบบ้าง